สวัสดีเด้อ สวัสดีพี่น้อง โอ้ย หาเก็บผักก่อน พอดีวันนี้มีเมนูพิเศษ เดี๋ยวต้องขุดคานี่แหละพี่น้องนี่คาปลูกไว้กำลัง สวยๆเลยจะขุดคา มีใบมะกรูด นี่ใบมะกรูดก็อยู่นี่ ใบมะกรูด เดี๋ยวจะเก็บใบมะกรูด แล้วก็ ข่า ข่าตรงนี้ ตะไคร้อยู่ไหนตะไคร้ ชีไปเรื่อย อ๋อนี่นี่ตะไคร้อยู่นี่ตะไคร้อยู่นี่ ตะไคร้ตะไคร้อยู่นี่ครับ พริกด้วย เก็บพริก อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักนิดนึงเดี๋ยวไปทำ เมนูพิเศษกินกันครับวันนี้ ครับหลังจากเก็บผักมาได้แล้วนี่ครับ ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดหอม นี่มะกอกนะครับมะกอก รากผักชีรากผักชีมะขามมะขาม ใส่ขนอก้อนหนึ่ง นี่พี่น้องคงรู้เลยนะว่าคืออะไรเป็น เครื่องต้มยำต้มยำพี่น้อง ก็จะไอ้นี้จะไว้ทีหลัง หอม ผักชีกุยช่ายชีใบเลื่อยพี่น้อง มะนาว พริกพริกพริกทุบไว้แล้วทุบไว้แล้ว เดี๋ยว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 ไปตั้งหม้อครับพี่น้อง เออลืมแนะนำ นี่ครับนี่เลย ตัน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 หัวปลาสวายพี่น้อง ผมผ่าเรียบร้อยแล้วผมไปลวกแล้ว สาเหตุที่ผมลวกคือหนึ่งให้เลือด เลือดมันออก เวลาต้มมันจะไม่เหม็นคาวมาก แล้วก็มันจะไม่เป็นฟองพี่น้อง เนี่ยคือต้มก่อนหรือจะ ถ้าถ้าไม่ลวกก่อนก็ต้มเลยก็ต้อง ขยันตักฟองออกฟองขาวเลือดครับมันจะขาวมากแต่นี้ผมใช้สูตรของผม นะครับได้มาห้าหัว ผ่าเรียบร้อยลวกเรียบร้อย เครื่องพร้อมเรียบร้อยทุกอย่าง เดี๋ยวไปตั้งหม้อเลยครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาตั้งหม้อเลยตั้งหม้อใส่ ชูรส ครับใส่ชูรส ใส่เกลือไปก่อนนะครับพี่น้องช้อนหนึ่ง ขนอก้อนนะครับ แล้วก็ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มะขามเปียกหัวหอมมะกอกใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้ ให้มันร้อนก่อนนะครับให้มันร้อนมันเดือดก่อนแล้วค่อยเอาปลาลงเพราะปลามันใส่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็สุกนะครับ เอาพี่น้อง เราต้มสมุนไพรให้มันออกเลยนะครับพี่น้อง ต้มน้ำให้มันเดือดให้มันหอมเลยครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหม เสร็จทีนี้จะเอาปลาใส่นะครับ ปลาใส่ไปเลย นี่ครับ ปลาใส่ไป ไม่ต้องคนนะครับพี่น้อง เคี่ยเคี่ยให้มันลงไปจมน้ำนิดนึง เสร็จปิดน้ำไอ้ปิดฝาไปเลย ปิดฝาไว้ให้มันสุกเลยพี่น้องทีนี้ พี่น้อง หลังจากเราต้มไว้มันน่าจะเดือดแล้วครับพี่น้องไม่ต้องต้มนานมากนี่ครับสุกแล้ว หอมมากเลยครับหอม โอ้โห นี่ครับขนาดผมลวกแล้วยังมีฟอง เลือดอยู่ครับเนี่ยช้อนออกนะครับ มันจะเหม็นคาวกับไอ้ตัวนี้แหละ เราถึงใส่สมุนไพรไปเยอะๆครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวชิมน้ำดูก่อนพี่น้อง อืมโอเคเลยพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายทีนี้ ใส่นี้เลยพี่น้อง พริกที่เราทุบไว้ แล้วก็หอมผักชีผักชีใบเลื่อย กุ้ยช่ายใส่ลงไปหมดเลยพี่น้อง นี่ ครับ ต้มไว้ให้มันเดือดอีกสักพักนะพี่น้อง นี่ก็เนี่ยคือเสร็จขั้นตอนเสร็จพิธีแล้วครับหอมมากเลยครับพี่น้อง รับรองอร่อยมากครับหัวปลาสวายมันครับพี่น้อง ลองไปทำดูนะครับลองไปทำทานดูนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพอเนี่ยเสร็จแล้วเราตักเสิร์ฟเราค่อยบีบมะนาวเพิ่ม แล้วก็พริกป่นนะครับถ้าใครชอบเผ็ดก็ไปเพิ่มอีกนะครับพี่น้อง เอาครับ สำหรับ วันนี้ก็ โอเคแล้วครับสุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชมนะครับผม แล้วก็สวัสดีไปยัง พี่น้อง เอฟ ซี ทางสปป.ลาวและทางเวียดนามแล้วก็ทางยุโรปและต่างแดนทุกๆที่ครับทุกๆคน ที่ติดตามและ รับชมทางช่องแก่นกินชมครับยังไงผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับพี่น้อง วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ พอดีได้ต้ม ต้มยำหัว ปลาสวายพี่น้องหัวปลาสวายนี่ครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะมีวิธีต้มให้ดูอยู่ หัวคลิปนะพี่น้อง อร่อยอย่างนี้เลย มันมันดีพี่น้องได้มาห้าหัว เดี๋ยวผมมาปรุงเพิ่มนะพี่น้องบีบมะนาว บีบมะนาวเลยครับ เปรี้ยวไม่เหม็นคาวนะพี่น้อง ใส่ผักใส่สมุนไพรเยอะ นะครับแล้วพริก ใส่พริก เพิ่ม ครับนี่ ครับ นี่เลยครับนี่เลย กินกับข้าวสวยนะครับวันนี้ นี่ นี่ครับ หัวปลาสวายครับหัวปลาสวายพี่น้องนี่ ว้ายโอ้นี่เลยพี่น้องมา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 พี่น้องมา ช้อนกลางช้อนกลางหน่อยพี่น้อง อร่อยอร่อยพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บแซ่บพี่น้อง ต้มยำหัวปลาสวายใส่ ใส่ใบเอ้ <coughs> ตัวขอไปพี่น้อง ใส่มะกอกมะกอก นี่ครับมะกอกครับมะกอก ทางสปป.ลาวเอิ้นหยังบ่ฮู้ครับพี่น้องเนี่ย ที่บ้านผมเอิ้นมะกอก ที่ใส่ส้มตำอ่ะพี่น้องใส่ตำมะขงอะครับ โอ้ สุดยอดพี่น้อง หมดเท่านั้นความแซ่บ ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง หมดเท่านั้นแซ่บ เห็นบ่พี่น้อง ข้างๆกัน พี่น้องบ่เห็น เห็นบ่ดอก เนี่ยพี่น้อง มันดีขนาดนี้พี่น้องเนี่ย เนี่ย หมดเท่านั้นความแซ่บมันครับ อาจจะบ่สุภาพเนี่ยเสียงกูกล่าวก็กล่าวก็ขอตัวขอไปด้วยพี่น้องเด้อ กินหัวปลาผมแซ่บผมนอนไปเสีย บ่เหม็นคาวเด้อพี่น้องไม่เหม็นคาวนะครับ เพราะว่าผมลวกลวกหัวปลาก่อน หมดเท่านั้นพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ หัวปลาเนื้อปลา ผมมักมันมันดีพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องเอ้ย โดดๆได้กินเทีย ปกติไปบ่ค่อยพอ วันไปนัดไปพอก็เจ้าเหลือหาหัว จานหนึ่งยี่สิบบาทพี่น้อง หมดแพง ยี่สิบบาทเศร้าเงินไทยพี่น้องเงินเงินบาทเงินเหรียญ ทั้งสปป.ลาวเท่าใดบุ ผมบ่ฮู้ค่าทั้งเงินทั้งนั้น แต่ไทยอ่ะยี่สิบบาทเศร้าบาทนะครับ หาหัว มันแถบอีดีพี่น้อง ไว้ให้ลูกน้อง เปรี้ยวหวานมันนัว <coughs> รส รสมันอ่ะพี่น้อง เปรี้ยวเปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวมะขาม กับมะกอกมะกอกน้ำที่ออกขุ่นๆนะพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าเนี่ยน้ำจะขุ่นๆเนี่ย มะกอกน้ำบ่ใสเนี่ยมะกอกพี่น้อง แล้ว หวานเนี่ยหวาน น่าจะหวานน้ำซุป แล้วก็ ความหอมของผักของสมุนไพร พอดีใส่บักนาวเข้าไปมันเลยจะกลายเป็น เปรี้ยวเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวอร่อยอะพี่น้อง เปรี้ยวมะขามมันที่เปรี้ยวออกหวานหวาน มันอีกกลมกล่อมพี่น้อง ใส่แค่ ขนอก้อน ขนอก้อนหรือรสดีก็ได้พี่น้อง ขนอก้อนหรือรสดีแล้วก็ เกลือ เกลือแล้วก็ผงนัวผงชูรสพี่น้องแค่นี้เองบ่ต้องใส่น้ำปลา สูตรผมนะครับบ่ใส่น้ำปลา เพราะเขาใส่น้ำปลา ผมว่ามันมันสิเหม็นคาวอ่ะพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้เลยแต่ว่าผมเอาคันใส่น้ำปลามันเหม็นคาว ผมเลยบ่ใส่ ผมเลยใส่แต่เกลือครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเอ้ยแกม หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยแกงปลาสวาย โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เนื้อไหลได้พี่น้องหัว เนี่ย มันมันเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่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 ย มันติด ติดมันติดหนัง แซ่บ เท่านั้น สดหอมกับพริก เพิ่มเปลือกเนาะ โอ้อิ่มแล้วพี่น้องแซ่บครับ ต้มยำหัวปลาสวาย ต้มน้ำใสแล้วพี่น้องแต่พอใส่มะกอกเป็นน้ำเลยเป็นขุ่นๆเนี่ยน้ำมันเลยบ่ใสพี่น้อง น้ำมันเลยขุ่นๆโอ้ยสิเลยพี่น้องไปเฮ็ดกินเบิ่งได้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดหัวคิดพี่น้อง อ๋อ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังแรงใจผมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมก็จากลาไปก่อนพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเด้อครับเด้อ บ๊ายบายสวัสดีครับ